ท่านผู้ชมคะในขณะนี้เราเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงรายแม่สายนะคะแล้วก็เรามีสายของท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะท่านพลโทประสานแสงสิริรักษ์นะคะเกียรติสนทนาอยู่ในรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะท่านพลโทประสานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับและพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ค่ะท่านแม่ทัพคะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะแม่สายนะฮะท่านแม่ทัพได้มีการสั่งการพิเศษยังไงไหมคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เจอวิกฤตนะคะ
ครับเราได้สั่งการให้มีการสั่งใช้สั่งกำลังพลยุทโธปกรณ์นะยานพาหนะทุกอย่างที่สามารถสนับสนุนได้นะพร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับซึ่งเราเฝ้าติดตามตั้งแต่วันที่9ที่10ที่ เริ่มมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาสะสมมาจนถึง เมื่อวานนะครับที่ถึงขั้นวิกฤตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดกำลังมา เตรียมพร้อมแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานที่เริ่มมีน้ำไหลเข้ามาเริ่มเพิ่มระดับสูงขึ้นครับ
ค่ะในส่วนพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆนะฮะทางทหารมีแนวทางดูแลยังไงบ้างคะท่านแม่ทัพคะ
เรา เมื่อคืนเนี่ยฮะเราได้ติดตามเฝ้าแล้วก็ดำเนินการขนย้ายที่เราสามารถขนย้ายออกมาได้ตั้งแต่เมื่อคืนได้ประมาณสัก200ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
297ครัวเรือนนะครับที่ขนย้ายออกมานะครับแต่ก็ยังมีจำนวนหนึ่งครับที่ยังอยู่ในพื้นที่เนื่องจากว่า สภาพน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวแรงนะครับแล้วก็เวลาเรือเข้าไปจะค่อนข้างยังลำบากนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่ผมอยู่ที่แม่สายนะครับแต่ที่อ่านแม่สายตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วครับแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยลดลงไปเยอะแล้วครับการช่วยเหลือก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของกองหลังอย่างพี่น้องประชาชนเราที่ชมช่อง 5 อยู่นะฮะชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยากจะมีส่วนช่วยเหลือนะฮะเท่าที่แม่ทัพดูที่หน้างานตอนนี้เราสามารถที่จะส่งความช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างคะท่านคะ
ตอนนี้การช่วยเหลือนะครับในส่วนของที่กำลังและหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่เราช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วนะครับในเรื่องการขนย้ายสิ่งของเรื่องการฟื้นฟูหลังจากที่น้ำเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับก็จะดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องการฟื้นฟูแล้วก็
ค่ะ
เรื่องอาหารอุปโภคบริโภคนั้นนะครับเราได้มีครัวพระราชทานได้มีการจัดตั้งนะครับอยู่แล้วแล้วก็ถ้าหากพี่น้องจะ มีความประสงค์อยากจะช่วยเหลือในเรื่องสิ่งของที่ใช้ก็ผ่านมาที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่37หรือจังหวัดเชียงรายก็ได้ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการเฝ้าระวังนะฮะเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีพายุมีความรุนแรงของฝนเพิ่มขึ้นไหมท่านแม่ทัพมีการสั่งการในแง่ของการเฝ้าระวังต่อยังไงคะท่านคะ
ครับ ตอนนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่เนื่องจากว่าน้ำอีกระลอกหนึ่งนะครับที่ผ่านแม่อาย ท่าตอนนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็จะมาถึงที่อำเภอแม่สายแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ มีความพร้อมในการที่จะรองรับในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุขึ้นซ้ำซ้อนอีกครับ
ค่ะเอาละค่ะในส่วนของทางช่อง 5 เราตอนนี้ก็เปิดศูนย์รับบริจาคนะฮะจากทุกภาคส่วนใครที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าทหารเราถึงที่
โอ้ครับ
ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะค่ะ
ครับครับ
เป็นกำลังใจกับทั้งทหารและก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ไปช่วยนะคะ
ทุกหน่วยงานที่ช่วยงานครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านพลโทประสานแสงศิริรักษ์แม่ทัพภาคที่
ครับ
3 อย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็โอ้โหทหารอยู่ในพื้นที่ตลอดนะอาจารย์ฉัตรประพลนะเช่นเดียวหน่วยงานต่างๆผนึกกำลังกันนะฮะ
ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นได้ทันที
ค่ะ
ครับก็ต้องมีหน่วยที่ช่วยเหลือทันที
นะ ใช่ค่ะนะฮะรวดเร็วนะฮะเรื่องอย่างนี้เอาละค่ะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะท่านผู้ชมคะในรายการของเราก็มีพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่อยากจะปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายนะฮะคุณวรรณกรพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะ
ครับ
พี่
สวัสดีค่ะคุณวรรณกรคะ
ต้องไปสีคิ้วกับเขาอีกไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณวรรณกรคะ
ใช่หนูก็ถาม
ค่ะ
น้องที่เขาทำแล้วว่า
พี่วรรณกรเนี่ยนะคะอยากจะปรึกษาค่ะจากโคราชนะคะบอกว่ากรณีค้ำประกันเงินกู้สหกรณ์ครูด้วยกันนะคะคือโหร่วม10
ครับเรื่องใด
ปีแล้วนะคะท่านผู้ชมถูกฟ้องร้องเมื่อตอนปี
อืม
2555 ค่ะ ผู้บังคับบัญชาฟ้องเนื่องจากว่าเพื่อนเนี่ยไปค้ำประกันนะฮะผู้ต้องหานะฮะแล้วก็ผู้ต้องหาหนีอีกนะคะไม่มีเงินจ่ายไม่มีหลักทรัพย์ว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืมครับ
ทางสหกรณ์ก็เลยยึดเงินออมทรัพย์ส่วนตัว
ครับ
นะฮะเพื่อเป็นหลักประกันทรัพย์สินที่บังคับไว้โดยไม่สามารถถอนได้อ้างว่าเป็นระเบียบของสหกรณ์พี่วรรณกรเลยถามว่าเอ๊ะเขาทำได้ไหมพี่วรรณกรจะทำยังไงดีค่ะ
อืม ก็ต้องดูเรื่องของค้ำประกันนะครับแล้วก็เอาเงินจากการค้ำประกันไปประกันตัวนี่เราก็กลับมาคุยเรื่องการค้ำประกันแสดงว่ามันต้องมีการกู้ยืมเงินแหละนะครับก็เป็นไปตาม
ค่ะ
กฎหมายนะครับการกู้ยืมเงินนะตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปก็ต้องมีหลักฐานทำสัญญากันนะครับพอทำสัญญากันแล้วคุณ แสดงก็ต้องมีคนเป็นคนกู้คนหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนผู้ที่โทรศัพท์มาเนี่ยเป็นผู้ที่ขอเป็นผู้ค้ำประกันนะครับดังนั้นถ้าลูกหนี้เขาไม่ชำระหนี้ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็อายุความก็10
้ค่ะ
ปีนะครับส่วนในเรื่องของสัญญากู้ยืมเงินสัญญาค้ำประกันมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยต้องคุยในรายละเอียดตัวนั้นนะครับว่า
ค่ะ อืมค่ะแล้วคนค้ำประกันสามารถไปดำเนินการอะไรกับคนที่กู้ได้บ้างไหมคะ
เมื่อคนค้ำประกันนะครับถูกบังคับให้ชำระหนี้นะครับแล้วเกิดว่าชำระหนี้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วหรืออาจจะไม่ได้ครบถ้วนก็ได้นะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ากฎหมายใช้คำว่าไล่เบี้ยนะครับหรือไปฟ้องร้องเอากับผู้ที่ทำให้เราเสียหายได้เขาคือเท่ากับว่า
อืม
คนที่เขายืมเงินไปเขาก็ผิดสัญญาการค้ำประกันกับตัวผู้ค้ำประกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็ใช้กฎหมายค้ำประกันในการไป สิทธิทางศาลได้ครับ
เขาบอกเขาไม่มีเงินแล้วถ้าอยากได้ก็เอาชีวิตเข้าไปทำยังไงคะ <laughs> อย่าถึงขนาดนั้นเลยนะไม่เอาชีวิตกันละค่ะก็ไปอยู่ในคุกแทนแล้วกันนะฮะก็ว่ากันไปตามกระบวนการของ
ครับ อืม อ่า ครับ
กฎหมายแต่ให้เห็นใจคนค้ำประกันใช่ไหมคะ
ก็ต้องการค้ำประกันอะไรค้ำประกันใครนะครับก็ไว้วางใจแค่ไหนก็ดูให้ดีนะครับอย่าไปถึงรับจ้างค้ำประกันก็แล้วกันครับ
ค่ะ ไม่ได้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมใครที่มีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องกฎหมายอยากจะปรึกษาสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะก็ติดต่อผ่านรายการเราได้เพราะว่าอย่างอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีก็เป็นกรรมการบริหาร
ครับ ครับ
ภาคหนึ่งนะของสภาทนายความก็ช่วยเหลือกันเป็นประจำในรายการกับเราอยู่แล้วนะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะอาจารย์คะ
ครับ หมดเวลาแล้วครับอยากช่วยเหลือต่อทำไงดีเนี่ย
อ่ะพรุ่งนี้ บ่ายโมงครึ่ง ททบ 5ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีทีมงานทุกคนและก็ดิฉัน
โอเค ครับ
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ